ปิดท้ายกันที่สังเวียนการแข่งขันทำอาหารของเหล่าเชฟมืออาชีพ IronChef Thailand One on One Battle เย็นวันเสาร์นี้พบกับการกลับมาของเชฟโมนะ ธีระธาดา หรือเชฟหน้ากากแดงที่เคยเอาชนะเชฟอาร์ตเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยไปได้ ครั้งนี้จะขอกลับมาเขย่าบัลลังก์ให้สั่นสะเทือนอีกครั้งค่ะ ขอท้าชิงกับเชฟอาร์ธีรภัทรในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว พร้อมความตื่นเต้นในกฎและกติกาใหม่ ใครจะเฉือนเอาชนะไปได้เย็นวันเสาร์นี้รู้กันเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
พร้อมสู้พร้อมป้องกันเมื่อโควิดเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้นิดนึง ฮักหลายเด้อ ส่ำนี้แหละบ๊ายบายครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาอู้อู้
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันก็คงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.